ปามาเดินเล่นนะเจ้าเนาะ มาเล่นในหมู่บ้าน หมู่บ้านอื่นนะเจ้า <laughs> บ่ใจ้หมู่บ้านตั๋วเก่าเจ้า หมู่บ้านอื่นนะเจ้าเนาะ ถ่ายไปตวยอู้ไปตวยเจ้า ถ่ายดอกไม้ ถนนนี่เจ้า มันก็เลยมีเสียงรถเจ้านะ โอ้ ดอกผักเสี้ยวปู๊นนะเจ้า เนี่ยเจ้า ดอกผักเสี้ยว เห็นก่อเจ้า ดอกด้ายหงอนไก่ มาเจอดอกบานบุรีเจ้า ถ้าเป๋นดอกเหลืองปิยธรนี่มันจะแหมอย่างนึ่งนะเจ้า นี่ดอกบานบุรีนะเจ้าเนาะ บานบุรี บานนักตวยเจ้า เอาไปปลูกตี้สวนถ้าจะดีเนาะ ปามาเดินเล่นเจ้า มาเดินเล่น ผ่อดอกไม้ข้างตาง ผ่อบรรยากาศนะเจ้าเนาะ บรรยากาศยามประมาณ 8 โมงกว่า แดดอ่อนๆ นะเจ้าเนาะ มาฮับวิตามินดีตวยกั๋นนะเจ้า จุดประสงค์คือดอกผักเสี้ยวบานตรงนี้เจ้า นักขนาด เปื้อนๆ เจ้าบ้านเปิ้นได้โรแมนติกนะเจ้าเนาะ ดอกเต็มเลยเจ้า มาแล้ว นี่ไงเจ้า เห็นก่อเจ้า เห็นก็เห็นอยู่เนาะเจ้าเนาะ เพราะว่าคนถ่ายจะบ่เห็นเจ้า เพราะว่าแดดมันอยู่ตังหลังนะเจ้าเนาะ บ่ค่อยเห็นเจ้า มันแดด บ่ค่อยเห็นกล้องเจ้า เพราะว่าแดดมันอันนี้ แดดมันอยู่ด้านหลัง ถ่ายไปเรื่อยๆ นะเจ้าเนาะ นักตวยเจ้าดอกผักเสี้ยวอะ ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นเจ้า เดินเหียหน้อยหื้อมันลดนะเจ้าเนาะ พอบ่ได้ไลฟ์สดแล้วน้ำหนักขึ้นเจ้า <laughs> พักผ่อนเกินไปเจ้า นี่เจ้า ดอกผักเสี้ยว ดอกผักเสี้ยว เดินแบบนี้ก็ดีเจ้า ร่างกายจะได้แข็งแรงตวยเนาะ เดินรับวิตามินดีนะเจ้าเนาะ วิตามินดี กี่นาทีแล้วเจ้าตี้เดินเนี่ย โอ้ 4 นาทีแล้วเจ้า เนี่ยเจ้า ดอกผักเสี้ยวต้นนี้งามขนาดไหนเจ้าเนี่ย จาวบ้านฮู้สึกว่าเงียบเจ้า เปิ้นถ้าจะไปเกี่ยวข้าวนะเจ้าเนาะ เกี่ยวข้าวตี๋ข้าวกั๋น เนี่ยเจ้า ต้นใหญ่ๆ เจ้า งามจังเลย ดอกผักเสี้ยวนะเจ้าเนาะ มีมาเมินแล้วนะเจ้าเนาะ ผักเสี้ยวเนี่ย กิ๋นยอดมันนะเจ้าเนาะ กิ๋นยอดอ่อนๆ มันเจ้า ต้องถ่ายมุมสูงนะเจ้าเนาะ เห็นฟ้าตวยเจ้า ฟ้างามๆ เจ้า ฟ้าสวยจังเลย คลิปนี้มีเต้าอี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า ขอบคุณเพื่อนๆ นะเจ้า ตี้รับชมนะเจ้า ขอบคุณจ๊าดนักเจ้า